ตามห้องตามห้างหายตลอด
อืมอ้าวทำไมอยู่กันสองคนล่ะคะน้องๆไปไหน
อืม อ่ะใช่
ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
สงสัยอยู่ทางนู้นมั้งลองไปดูซิอยู่หรือเปล่านั่นน่ะหลังเสานั่นมีไหม
อืมไม่มีนะครับ
อ้าวตายแล้ว
นี่หายไปไหนแล้วเนี่ย
ไปไหนกันน่ะ
เห็นน้องไหมลูก
ไม่เห็นค่ะ
น้องบอกไหมว่าน้องจะเดินไปไหนไม่บอกอ่ะแล้วหนูทำไมไม่ดูน้องอ่ะ
ไม่ได้บอกค่ะ
เล่นเพลินใช่ไหมเนี่ยดูสิถ้างั้นเราไปตามหาน้องดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะค่ำแล้วอ่ะ
ทำยังไงกันดีล่ะเบน โอเคไปเหอะ
คงเดินไปไม่ไกลมากเนาะไปงั้นเราไปช่วยกันเดินตามหาน้องดีกว่าไปแล้ว
เร็ว
น้องไหม
แต่หาซิว่าเมื่อกี้
ค่ะ
ได้มองไหมว่าเขาเดินไปทางไหนอ่ะ
ไม่ได้มองเลย
ตรงนั้นหรือเปล่าคะเห็นมีพงหญ้าด้วยอ่ะอาจจะไปเล่นซ่อนแอบกันแถวนั้นหรือเปล่า
อืม
น่าจะใช่นะคะ
ทำไงดีล่ะเบน หายไปไหนอีกก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อไม่ต้องห่วงค่ะพี่เวิร์ดลืมไปอ้นเพราะว่าเบนอะใช้
ทำไม
DWAY Tracking ใส่ไว้ในกระเป๋า
อ๋อที่โอนให้ไปเมื่อกี้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราเช็คได้เลยืจากเว็บไซต์ของ
อ ม
ดี เวย์ ไทยแลนด์ ดอท คอม เก๋มาก
เบนมันช่างเยี่ยมมากไหนเช็คยังไง
นี่ก็เข้าไปนะคะที่เว็บไซต์ของ ดี เวย์ Thailand ค่ะเขาก็จะมีให้เช็คด้วยนะว่าตำแหน่งตอนนี้
อือหือ
น้องเขาอยู่ที่ไหน
อืม
นี่นะคะแล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์นี้เลย
อืม
นี่การทำงานง่ายมากแล้วก็การใช้งานได้ง่ายมากๆเลย
ทันสมัยมากเลยนะเบน
ใช่แล้วค่ะแป๊บหนึ่งนะ
อืม
นี่ไงสัญญาณโชว์แล้ว
ฮะนี่ไงมันกระพริบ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 อยู่ตรงนี้นี่
ใช่ที่กระพริบกระพริบนี่แหละค่ะที่น้องบอส
ฮะ
อยู่นี่เห็นเปล่า เห็นไหมคะน้องลิตเติ้ลเห็นปะครับกระพริบกระพริบ
อยู่ค่ะ
อ่านี่แหละ โอเคห่างไปจากตรงนี้อีกไม่ไกลตรงไปอีกนิดนึงแล้วเราก็เลี้ยวไปตรงนี้โอเคงั้นเราไปตามแผนที่กันเลย
ไปไปดูเลย
พี่เวิร์ดคะอ้นคะดูสิคะเด็กๆดู
ครับ
คือไอจูนนะ
เห็นไหมสัญญาณกระพริบแบบ
เอ๊ะมันใกล้แล้วนี่น้องเบน
ใกล้แล้วอะ
แล้วไงแล้วยังไงต่อเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องเดินตามเอ่อเดินตามสัญญาณไป
อยู่ตรงไหนอะไอ้กับลิตเติ้ลช่วยดูหน่อยสิ
เห็นไหมลูก
โอ้นั่นไงน้องนั่งอยู่ตรงโน้น
นั่นไงค่ะไหน
อ้าวเจอแล
อ้าว โอ้โห้
ว โอ
ว่ายัง้ไงไปไหนมาจ๊ะ
ยมานั่งไกลมากเลยไหนกอดทีอืม
ฮะไม่เจอกันตั้งนานหนีไปไหนมา
เดินมาไกลจังเลย
ไปไหนกันมาเนี่ย
หลงมาไกลเลยเห็นไหมบอกแล้วว่าให้เล่นระวังระวังอืม
อะไรนะ
เศร้าเลยเศร้าเลยนะเวิร์ดคะถ้างั้นเรา
มีเซอร์ไพรส์
อืม
เอ๊ะเราจะไปทำอะไรกันนะน้องเบน
เราจะมาเป่าเค้กกันวันนี้วันเกิดใครยกมือขึ้น
เย้
นี
อ่าสีหน้าเปลี่ยนทัน่ที
โอเคงั้นเราไปเป่าเค้กกันเลยดีกว่าเนาะไป
ไป
ไปไปจ้ะ
จะได้กินเค้กของจริงเปล่า
เค้กอยู่ไหนนะนะอ้นเค้กอยู่ไหนอะ
นี่เลย
อยู่ในรถเดี๋ยวเราไปเอาเค้กกันดีกว่าไป
น่ากินหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เค้กของปลอมแน่เลย
โหเค้กน่ากินจังเลย รูปอะไรคะ
หมีภู
ชอบไหมเนี่ยหมีภูเนี่ย
ชอบ
ก่อนเป่าเค้กน้องเบนพี่ขอพูดอะไรนิดนึง
อะไรคะ
ดี เวย์ Tracking เป็นนวัตกรรมอะไรที่มันเยี่ยมมาก พี่ไม่เคยรู้มาก่อน น้องอ้นวันหลังพาพี่ไปซื้อด้วย
โอเคได้
ได้ไหมคะขอยืมตัวหน่อย
ได้เลยค่ะ
แหมหล่อ
ดีเว Tracking นะคะ ชอบอะไรคะชอบดีเวหรือว่าชอบอ้นคะ
ดี เวย์ Tracking พี่ไปซื้อแล้วรู้สึกตัวน้องไหมไปเที่ยวไหนหายตลอด
ได้ค่ะดีเลยสะดวกนะ
วันไหนไปเที่ยวนะอ่ะเรามาเป่าเค้กกันดีกว่า
โอเค
ร้องเลยร้องเลย
วันเกิดใครเนี่ยโอ้โหเค้กน่ารักมากเลย มาแล้วอ่ะจุดก้อนนั้นด้วยเอามาช่วยกันบังลมหน่อยครับโอเคใครจะร้องเพลงอ่ะใครจะร้องเพลง
อ่ะเริ่ม
พร้อมกันนะ
สามสอง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาวันเกิดใครเป่าเลย
อย่าเป่าแรงนะ
อีกก้อนหนึ่งค่ะอีก
ก้อนหนึ่งเป่าครับ
เย้
เดี๋ยวค่ะ
อะไรคะ
พี่ว่าจะต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์น้องบอ
ว้าว อะไรเนี่ย
นั่นคือของขวัญวันเกิด
โอ้โห เนี่ยชอบกระต่ายด้วยใช่ไหมคะ
ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะเอาขอบคุณนะเวิร์ดก่อน ขอบคุณนะเวิร์ดก่อนขอบคุณ
ชอบไหม
โอ้โห น่ารักจัง
ยังไงเดี๋ยวพี่เก็บหนูท้ายรายการเนาะ
อ้นละกันค่ะ
โอเค
กินเค้ก
ชอบไหม ดึงออกดึงออก
อ้าวเสร็จแล้ว
คุณผู้ชมคะ ก็จะเห็นได้ว่า จี พี เอส Tracker สามารถช่วยให้เราทราบถึงสถานะของบุคคลที่เราต้องการติดตามว่าอยู่ณตำแหน่งใด ส่วนในแง่ของยานพาหนะสำหรับการขนส่งในภาคธุรกิจทำให้ทราบถึงรายงานย้อนหลัง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขนส่งนั่นเองค่ะ วันนี้เวลาของรายการก็หมดแล้วล่ะค่ะ เบนต้องขอตัวไปเป่าเค้กกับหลานๆก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ